สวัสดีครับวันนี้จะมาป้ายยานะครับรองเท้าที่ทรงคลาสสิกคลาสสิกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับนี่คือ pigerworks นะครับในโมเดลของ เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับคือผมเคยทำกางเกงยีนรีวิวเนี่ยนะครับแล้วก็ไปทัวร์ร้านของ pigerworks กันมาแล้วนะครับก็เป็นของพี่โอเนาะก็เป็นแอดมินกลุ่ม Blancpain Club Thailand กันด้วยนะครับทั้งชอบกางเกงยีนชอบ นาฬิกาเหมือนกันก็เลยคุยกันถูกคอก็ไปดูคลิกลิงก์ด้านบนกันได้นะครับนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับเอาล่ะเรามาดูรองเท้าคู่นี้กันดีกว่านะครับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ ผมเพิ่งจะได้มานะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าใครที่ชอบแต่งตัวแบบ workwear แต่งตัวกางเกงยีนเดนิมหน่อยผมว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะครับคือเรานึกถึงรองเท้าปุ๊บเนี่ยทรงแบบนี้เราจะนึกถึงแบบ Converse Jack Purcell ประมาณนั้นนะครับที่แบบมีหัวแบบนี้อะไรแบบนี้หรือว่าเป็น Converse แบบทรง ยู เอส เอ ประมาณนั้นนะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากในยุคประมาณนั้นแหละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนั้นที่เราจะเห็นรองเท้าทรงประมาณนี้ค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะครับซึ่งเอาจริงๆผมก็เคยมีทรงประมาณนี้หลายๆคู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ มีใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพอได้คู่นี้มาปุ๊บเนี่ยก็ใส่ไปวันครั้งสองครั้งแล้วต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมรู้สึกว่ามันใส่สบายกว่าพวก Converse นะครับสุดท้าย Converse ไม่จ้างนะครับเศร้านะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเอาแฟกต์มาเล่าให้ฟังกันคือ Converse ประมาณสัก สองพัน ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาปุ๊บเนี่ยก็แพงกว่าเท่านึงเลยประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้ วัสดุต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่านะครับผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่ารุ่นนี้เขามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือตั้งแต่แบบยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนาะอย่างที่บอกกันไปแหละว่าเราจะได้เห็นรองเท้าทรงนี้เยอะมากแล้วก็ใส่กับพวกกางเกงยีนซึ่งรองเท้าคู่นี้พอเราใส่กับพวก workwear หรือว่ากางเกงยีนเดนิมนะผมมันเข้ามากเลยนะผมมีภาพทุกคนดูกันด้วยประมาณนี้เป็นไงบ้างครับผมว่ามันค่อนข้างจะลงตัวมากนะใส่กับกางเกงขาเล็กก็ได้หรือจะใส่กับกางเกงขาใหญ่เนี่ยก็ได้เหมือนกัน เขาใช้วัสดุต่างๆผมว่าค่อนข้างจะโอเคมากนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคามันก็ สมเหตุสมผลนะครับตั้งแต่ด้านนอกก่อนเลยผมพาทุกคนมาดูกัน เนี่ยจะเป็นผ้าแคนวาส ซึ่งพอเป็นผ้าแคนวาสปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกับรองเท้าทรงประมาณนี้ของยี่ห้ออื่นนะครับแต่ว่าจุดที่มันแตกต่างสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าตัววัสดุต่างๆที่เขา ใช้เนี่ยทุกคนลองดูนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิด เรา พับมาปุ๊บเนี่ยยี่ห้ออื่น นะครับตรงนี้มันจะปลิ้น ใช่ไหมเนี่ยมันจะแหกออกมาใช่ป่ะเพราะหลายๆคนเคยใส่พวกแวนหรือว่าใส่พวก Converse ใช่ไหมตรงนี้มันจะแหกออกมาแต่ว่าพอเป็นอันเนี้ยพี่โอบอกว่าเจ้าของเนี่ยบอกว่าเขาผ่านความร้อนกรรมวิธีต่างๆทำให้ตัวยางกับตัว canvas ผ้าตรงนี้นะครับมันเชื่อมติดกันได้ดีมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือนอกจากคุณภาพการตัดเย็บแล้วเนี่ยนะครับคือเรื่องของความสบายฉะนั้นผมเคยเล่าไปแล้วว่ารองเท้าที่มันพับได้แบบนี้มันทำให้มันใส่แล้วมันจะสบายกว่ามันจะมีความเบามันจะมีความพริ้วไปกับ รูปเท้าเราประมาณนั้นนะครับซึ่งคู่นี้ผมว่ามันให้คำตอบได้หมดเลยนะครับอย่างรองเท้าของผมเองเนี่ยนะครับผมหยิบให้ดู เนี่ย ผมก็ทำเหมือนกันคือข้างๆเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ปลิ้นออกมาเห็นปะตรงนี้มันจะไม่ปลิ้นออกมาใส่ไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปลิ้นออกมานะครับทำให้ เนี่ยแหละมันเป็นจุดเด่นของรองเท้าที่เราสามารถ บอกได้ว่ามันค่อนข้างเป็นคุณภาพที่พรีเมียมขึ้นมานะครับซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับดูทรงเขาทรงผมว่ามันเป็นทรงที่ เรียวนะครับ อาจจะเห็นว่ามันไม่เรียวมากแต่ว่าพอดู พื้นตรงนี้มันค่อนข้างจะเรียวมากเลยนะครับพอมันใส่ปุ๊บเนี่ยผมก็ตอนแรกผมกังวลว่าเออมันจะบีบหน้าเท้าไหมมันก็บีบนิดหนึ่งนะครับแต่ผมมันลดลงมาครึ่งไซส์เพราะว่าถ้าเกิดใส่ตรงปุ๊บเนี่ย มันจะค่อนข้างยาวไปหน่อยแต่พอลดขึ้นมาครึ่งไซส์ปุ๊บเนี่ย มันใส่ไปครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะแบบมีชนนิดนึงแต่ว่าพอผมคลายเชือกตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่ไปมาสักสองครั้งเนี่ยมันก็ทำให้บริเวณหน้าเท้าตรงนี้มันขยายออกมาแล้วก็ทำให้ใส่สบายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครซื้อรุ่นนี้ผมก็แนะนำว่าลดลงมาครึ่งไซส์ได้เลยนะครับปกติผมใส่ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนใช่ไหมรุ่นนี้ผมใส่เป็น แปดจุดห้า ยู เอส หรือว่า ยี่สิบหกจุดห้า เซนนั่นเองนะครับอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ดูก็คือตัววัสดุของเขาตรงพื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นยาง ผมไปลองใส่มาปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่ามันข้อเสียพื้นยางมีอยู่แล้วคือมันจะมันจะดูดฝุ่นมันจะ เหยียบอะไรปุ๊บมันก็ติดไปหมดเลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยผมก็ทำความสะอาดมารอบนึงแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ความสะอาดยากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็อาจจะมีฝุ่นต่างๆติดกันมาบ้างแต่ข้อดีเลยคือมันใส่ปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะกระชับเท้าแล้วก็เวลาที่เราเดินปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างยึดพื้นได้ดีอันนี้ก็เลยเป็นข้อดีของพื้นที่เป็นยางแบบนี้นะครับแล้วก็เขาให้มาเป็นด้ายเนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำเงิน นะก็ล้อกันไปกับพื้นเลยนะครับจริงๆเขาไม่ได้มีแค่สี off-white สีนี้นะเขาจะมีสีอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแปะรูปไปทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะว่าคุณชอบสีไหนก็ซื้อก็ได้นะครับสรุปแล้วราคาคู่นี้ สี่พัน กว่าบาทนะฮะถามว่าคุ้มค่ากับราคาไหมถ้าเกิดซื้อมาใส่แค่นานๆครั้งเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าคุณไปซื้อแบบ Converse ก็ได้เพราะว่า Converse มัน สองพัน เนาะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อมาใส่บ่อยๆอยากได้รองเท้าที่มันเบา แล้วสบายผมยังไม่เคยเจอทรงเนี้ยแล้วมันเบาเท่านี้มาก่อนนะเพราะว่าคู่นี้เบาที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยใส่มาก็ลองเลือกเป็นคู่นี้ก็ดีได้คุณต้องการใส่มันบ่อยๆนะครับแล้วก็ได้คุณภาพดีๆสามารถพับเก็บได้ง่ายๆนะแบบนี้คุณจะเดินทางปุ๊บเนี่ยคุณพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะถ้าเกิดมันจำเป็นต้องบี้จริงๆก็ก็สามารถพับได้แล้วทรงมันก็ไม่เสียด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยากมาแนะนำให้กับทุกคนได้ไปซื้อกันนะครับก็ถ้าเกิดสนใจก็ไปติดต่อได้ที่ pigerworks นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับก็เป็นเว็บไซต์ของเขาหรือว่าทาง ไอ จี ทุกช่องทางของ pigerworks ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปของ pigerworks ด้วยนะครับที่ผมไปทำคลิปมานะครับใครเป็นแฟน pigerworks บ้างก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ